สวัสดีค่ะ พบกับการประชาสัมพันธ์ข่าวสาร จากทางเทศบาลเมืองตะพานหินค่ะ ข่าวประชาสัมพันธ์จากเทศบาลเมืองตะพานหิน ด้วยการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคสาขาตะพานหินจะเข้าดำเนินโครงการ ปรับปรุงระบบจำหน่ายไฟฟ้าเป็นเคเบิลใต้ดิน ในเขตพื้นที่เทศบาลเมืองตะพานหิน โดยมีแผนการก่อสร้างเดือนกรกฎาคม ช่วงระหว่างวันที่ 4 ถึง 14 กรกฎาคม 2568 นี้ เป็นงานดันท่อร้อยสายไฟ บริเวณถนนแดงทองนีเหนือ ตัดถนนสุขสวัสดิ์ค่ะ จึงขอประชาสัมพันธ์มายังผู้ใช้รถใช้ถนน ให้หลีกเลี่ยงเส้นทาง การจราจรบริเวณถนนดังกล่าว และต้องขออภัยในความไม่สะดวกมาณที่นี้ด้วยค่ะ ประกาศเทศบาลเมืองตะพานหิน เรื่องรับสมัครบุคคลเพื่อการสรรหาและการเลือกสรรเป็นพนักงานจ้าง โดยเทศบาลเมืองตะพานหินมีความประสงค์จะรับสมัครบุคคล เพื่อจัดจ้างเป็นพนักงานจ้าง ประเภทพนักงานจ้างทั่วไป ในตำแหน่งต่อไปนี้ ตำแหน่งคนงานกองสวัสดิการสังคม รับจำนวน1อัตรา ตำแหน่งคนงานกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม รับจำนวน1อัตรา ตำแหน่งภารโรงกองการศึกษา รับจำนวน1อัตรา และตำแหน่งพนักงานดับเพลิง สำนักปลัดเทศบาลรับจำนวน1อัตราค่ะ ขอให้ผู้ประสงค์จะสมัครคัดเลือก สามารถติดต่อสอบถามขอใบสมัคร และขอทราบรายละเอียดและยื่นใบสมัคร ได้ที่งานการเจ้าหน้าที่ ฝ่ายอำนวยการสำนักปลัดเทศบาลชั้น1เทศบาลเมืองตะพานหิน โดยติดต่อสมัครได้ในระหว่างวันที่ 2 ถึง 14 กรกฎาคม 2568 โดยติดต่อได้ในวันและเวลาราชการค่ะ ประกาศการประปาส่วนภูมิภาคสาขาตะพานหิน เรื่องโครงการผ่อนชำระค่าติดตั้งประปาใหม่ ด้วยการประปาส่วนภูมิภาคสาขาตะพานหินได้จัดทำโครงการผ่อนชำระค่าติดตั้งประปาใหม่ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อบำรุงสุขของประชาชน ส่งเสริมและสนับสนุนให้ประชาชนได้มีโอกาสใช้น้ำประปาสำหรับอุปโภคและบริโภคมากยิ่งขึ้น การประปาส่วนภูมิภาคจึงขอประชาสัมพันธ์ โครงการผ่อนชำระค่าติดตั้งประปาใหม่ โดยมีหลักเกณฑ์ดังต่อไปนี้ 1. เป็นการขอติดตั้งประปาใหม่โดยใช้มาตรวัดน้ำขนาดเศษ1/2 นิ้ว เฉพาะส่วนเหมาจ่ายที่มีระยะห่าง จากท่อเมนจ่ายน้ำประปาไม่เกิน 10 เมตร ไม่รวมส่วนวางท่อภายในบ้าน 2. ให้ผ่อนชำระค่าติดตั้งประปา สูงสุดไม่เกิน 3 เดือนโดยไม่คิดดอกเบี้ย 3. ยื่นคำร้องขอใช้น้ำประปา ณ สำนักงานการประปาส่วนภูมิภาคสาขาตะพานหิน ได้ตั้งแต่วันที่ 1 ถึง 30 กรกฎาคม 2568 และชำระค่าติดตั้งงวดแรก ภายในวันที่ 30 กรกฎาคม 2568 ทั้งนี้หากมีข้อสงสัยสามารถสอบถามได้ที่สำนักงานการประปาส่วนภูมิภาคสาขาตะพานหิน หรือติดต่อได้ทางหมายเลขโทรศัพท์ 056-621-210 หรือทาง Facebook Fanpage การประปาส่วนภูมิภาคสาขาตะพานหินค่ะ ประกาศโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชตะพานหิน เรื่องรับสมัครบุคคลเพื่อคัดเลือกเป็นลูกจ้างชั่วคราว โดยโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชตะพานหินมีความประสงค์จะรับสมัครบุคคล เพื่อคัดเลือกเป็นลูกจ้างชั่วคราวในตำแหน่งพยาบาลวิชาชีพ โดยเปิดรับจำนวน 5 อัตรา ขอให้ผู้ประสงค์จะสมัครคัดเลือกยื่นใบสมัครได้ที่งานธุรการฝ่ายบริหารทั่วไป อาคารผู้ป่วยนอก 1 ชั้น 3 โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชตะพานหิน โดยติดต่อสมัครได้ตั้งแต่บัดนี้จนถึงวันที่ 17 กรกฎาคม 2568 โดยติดต่อได้ในวันและเวลาราชการค่ะ
เรคคอร์ด 3 2 1
บทความเพื่อสุขภาพจากโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชตะพานหิน เรื่องงดเหล้าเข้าพรรษา การงดเหล้าเข้าพรรษาเป็นโครงการสำคัญที่ช่วยส่งเสริมสร้างสุขภาพของประชาชน และปรับปรุงคุณภาพชีวิตในชุมชนที่มีการเข้าร่วมอย่างกว้างขวาง และมีการสนับสนุนจากภาคส่วนต่างๆในสังคมไทย ความหมายของงดเหล้าเข้าพรรษา เข้าพรรษาเป็นช่วงเวลาสำคัญในศาสนาพุทธ ซึ่งถือเป็นโอกาสในการยกระดับจิตใจ การทำบุญและการรักษาศีล โดยเฉพาะการงดบริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ ในปีที่ผ่านมาโครงการงดเหล้าเข้าพรรษาได้รับการตอบรับจากประชาชนอย่างมาก สร้างความตระหนักให้เห็นถึงโทษของแอลกอฮอล์และผลกระทบที่ก่อให้เกิดปัญหาต่างๆทั้งในด้านสุขภาพและการใช้ชีวิตประจำวัน วัตถุประสงค์ของโครงการนี้ก็คือการส่งเสริมให้ประชาชนตระหนักถึงโทษและผลกระทบจากการดื่มสุรา เช่น การเกิดอุบัติเหตุ การทะเลาะวิวาท และความเดือดร้อนในครอบครัว สนับสนุนสุขภาพจิตที่ดีและเป็นสุข เมื่อปลอดจากการดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ทำให้การใช้ชีวิตในสังคมดีขึ้น สร้างความแข็งแกร่งให้กับครอบครัวและชุมชน การงดดื่มทำให้ลดค่าใช้จ่ายในครัวเรือน ช่วยสร้างความปรองดองในครอบครัว ผลกระทบที่เกิดขึ้นจากการมีส่วนร่วม การงดเหล้าในช่วงเข้าพรรษา ไม่เพียงแต่ส่งผลดีต่อบุคคลเท่านั้น แต่ยังส่งผลดีต่อสังคมโดยรวม โดยสามารถประหยัดค่าใช้จ่ายในการซื้อเหล้าและลดปัญหาสุขภาพที่เกิดจากการดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ได้อย่างมีนัยสำคัญค่ะ ผู้เข้าร่วมโครงการรายงานว่าสุขภาพดีขึ้น ลดอาการเครียด ปรับปรุงบรรยากาศในครอบครัว ประหยัดค่าใช้จ่ายได้มากกว่า 6,000 ล้านบาทในช่วงเทศกาลเข้าพรรษา ซึ่งเป็นเงินที่สามารถนำไปใช้ในกิจกรรมหรือสิ่งที่เป็นประโยชน์ต่อครอบครัวได้มากขึ้น วิธีการเข้าร่วมในโครงการสามารถกระทำได้ง่ายๆ โดยสามารถเริ่มจากการตั้งใจหยุดดื่ม หรือร่วมกิจกรรมที่สนับสนุนการงดเหล้า สรุปก็คือการงดเหล้าเข้าพรรษาเป็นมากกว่าการหยุดดื่ม เป็นการสร้างพลังให้กับตัวเองและสังคม ด้วยการเลือกสิ่งที่ดีกว่า ในการใช้ชีวิต การทำความดีในช่วงเข้าพรรษา ช่วยให้เราสามารถสร้างสรรค์สังคม ที่ปลอดจากปัญหาที่เกิดจากการดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ โดยร่วมมือกันในการส่งเสริมสุขภาพที่ดีให้กับทุกคนในสังคมทุกคนสามารถมีส่วนร่วมได้ในโครงการนี้ ไม่ว่าจะเป็นการประกาศโครงการภายใต้กลุ่มสังคม เช่น ชุมชน หรือการแชร์ข้อมูลผ่านช่องทางโซเชียลมีเดีย เพื่อสร้างความตระหนักรู้ให้กับผู้อื่น ด้วยความปรารถนาดีจากโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชตะพานหินค่ะ สำหรับท่านใดที่มีข่าวสารต้องการให้เทศบาลเมืองตะพานหินประชาสัมพันธ์ สามารถส่งตรงได้ที่งานประชาสัมพันธ์ชั้น 2 ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามทุกช่องทางการติดต่อของเทศบาล ไม่ว่าจะเป็นเพจ Facebook line YouTube หรือ TikTok แล้วกลับมาพบกันได้ใหม่สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ